ข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมา การเข้าสู่ระบบครับโดยนะครับ ไม่ต้องใช้ username กับ password นะตัวนี้ครับ เวลาที่ไปสถานที่อื่นๆเป็นคุณสมบัติอย่างไร จริงๆเนี้ยตัวนี้สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัวอ่า Wi-Fi ได้นะครับตัวนี้นะ พูดถึง Wi-Fi เวลาที่เราไปอาจจะไปเช่าโรงแรมอยู่นะครับ หรืออาจจะเป็นเน็ตหอพักนะครับเน็ตเน็ตอพาร์ตเมนต์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับ ที่เราอาจจะอยู่ประจำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมี username กับ password มาให้เราแหละนะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะมีบางอย่างนะครับ ที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งเฮ้ยกรอก username กับ password เข้าอยู่เรื่อยๆ ไม่ใช่วันนี้ก็กรอก username กับ password ออกไปข้างนอกปุ๊บ ตอนเย็นกลับมาก็ต้องกรอกใหม่อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่โอเค มันจะมีวิธีการจดจำนะครับว่า เฮ้ยไอ้เครื่องนี้มาอีกแล้ว เราเราจำได้ว่า username กับ password มันคืออะไรเราจำได้มันก็จะให้ทำให้การล็อกอินอัตโนมัติล็อกอินให้อัตโนมัติพอนึกออกไหมเวลาที่เราไปสถานที่เดิมๆที่เราเคยไปที่เราเคยกรอก username กับ password ไปแล้ว พอเราไปอีกรอบเนี่ยมันถ้าถ้ามันเป็น password กับ username ที่เป็นลักษณะแบบ เขาไม่ได้เปลี่ยนหรือเขาไม่ได้ disable หรือไม่ได้ยกเลิก username กับ password นั้นทิ้งไปเนี่ยเมื่อเราไปอีกรอบเนี่ยมันจะทำการ connect Wi-Fi ให้อัตโนมัติ เหมือนเราอาจจะเคยพูดเล่นหรือพูดแซวกับเพื่อนว่าเฮ้ย พอขี่รถผ่านหอไหนแบบ Wi-Fi ก็ต่อเองอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยคิดออกไหมครับ นั่นแหละคือลักษณะของการต่อเองของ Wi-Fi โดยใช้ username กับ password ที่เคยกรอกมาแล้ว โดยอาศัยคุณสมบัติของอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งครับ อุปกรณ์ชิ้นนั้นก็คือตัวที่ชื่อว่า เอ็น ไอ ซี ครับ ตัวนี้ <coughs> นี่ตัว เอ็น ไอ ซี ครับ หรือว่า Network Interface Card ตัวนี้ครับ มันจะมีหมายเลขตัวหนึ่งกำกับไว้อยู่ ซึ่งหมายเลขตัวนี้ครับ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ นั่นก็คือหมายเลขอะไรครับ แมค address ครับ แมค address เนี่ยมันเป็นหมายเลขครับ หรือว่ารหัสตัวหนึ่งที่จะติดอยู่กับตัว Hardware Network ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอ็น ไอ ซี ซึ่งมันจะทำให้อุปกรณ์ต่างๆ ในโลกนี้ครับที่เชื่อมต่อเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น LAN Wi-Fi Bluetooth อะไรก็แล้วแต่จำเป็นจะต้องมีตัว เอ็น ไอ ซี ถ้าไม่มี เอ็น ไอ ซี หรือตัว Network Card ตัวนี้ก็จะไม่สามารถเข้าสู่ระบบเครือข่าย หรือเชื่อมเข้าสู่ระบบอินเทอร์เน็ตได้เลย ดังนั้นทุกตัวนะครับที่ต้องการจะเชื่อมเข้าสู่อินเทอร์เน็ต ทุกตัวนะครับที่ต้องการจะเชื่อมเข้าสู่โลกของระบบเครือข่ายเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัว เอ็น ไอ ซี หรือว่า Network Card ก่อน พอมี เอ็น ไอ ซี หรือ Network Card เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะได้ตามมาก็คืออะไรครับ คือ แมค address เนื่องจากว่ามันเป็นหมายเลขที่อยู่ใน ประจำ เอ็น ไอ ซี อยู่แล้ว ดังนั้น เราก็จะได้มาอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และหมายเลขนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถ้าเทียบคือเทียบกับอะไรครับ หมายเลขบัตรประชาชนครับตัวนี้ เห็นไหมหมายเลขบัตรประชาชนนะมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มีทางเดียวครับที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนเลขบัตรประชาชนได้ก็คือต้องเป็นไงครับ ตายแล้วเกิดใหม่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันทางเดียวที่เราจะเปลี่ยนแปลงได้ก็คือไงครับ ก็ต้องซื้อเครื่องใหม่นั่นเองนะครับ แต่มันจะมีอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นก็คือหมายเลขตัวนี้ครับ ไอ พี address ตัวนี้จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามสถานที่ที่เราไปเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ตามสถานที่ที่เราไปเชื่อมต่อเครือข่ายนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เนี่ย พอเรามีตัวอุปกรณ์หรือ แมค address ตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยแน่นอนอุปกรณ์เราที่เล่นเน็ตได้ทุกตัวในโลกนี้มันจะต้องมี แมค address ปรากฏขึ้นอยู่แล้ว เพราะเครื่องของเรามันจะต้องมี เอ็น ไอ ซี เอาไว้ดึง Wi-Fi เอาไว้ดึง สามจี สี่จี เอาไว้ ต่อบลูทูธอยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้น แมค address เชื่อว่ามีอยู่แล้ว ถ้าเครื่องใครเล่นเน็ตได้ เครื่องนั้นมี แมค address แน่นอน ทีนี้พอมี แมค address แล้วเนี่ย มันจะอยู่ใน โอ เอส ไอ layer ครับ ก็คือชั้นในชั้นการสื่อสารของของอินเทอร์เน็ตนี่แหละนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ชั้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะไม่ได้พูดถึงตัวนั้นเนาะ ทีนี้มัน ในชั้นที่สองเนี่ยนะครับ ในชั้นที่สองเนี่ยเป็นชั้นที่ จะทำการสื่อสารในระดับนี้นะครับ มันจะเป็นการใช้ตัวเลข แมค address เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการสื่อสารข้อมูลจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งเกิดขึ้น ซึ่ง ชั้นนี้แหละนะครับที่จะทำให้เราสามารถที่จะยืนยันได้ว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่มีหมายเลข แมค address นี้ ซึ่งเคยใช้ username นี้กับ password นี้ล็อกอินเข้าสู่หรือล็อกอินเข้าใช้งาน Wi-Fi ของเรามาแล้ว ดังนั้นตัวอุปกรณ์ที่เป็นตัวที่จะแจก ไอ พี address เนี่ยมันก็จะจำได้ พอมันจำได้มันก็จะทำการ connect ให้อัตโนมัติ แล้วก็แจก ไอ พี เดิมนะครับ ถ้าเป็นไปได้และ ไอ พี นั้นยังว่างอยู่ มันก็จะแจก ไอ พี เดิมมาให้เรานะครับ แต่ถ้าไม่ว่างมันก็จะแจก ไอ พี ใหม่มาให้เรา แล้วก็ connect อัตโนมัติให้เรานั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวที่สำคัญครับที่จะทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องล็อกอินด้วย username กับ password เข้าสู่ระบบ Wi-Fi เพื่อใช้งาน Wi-Fi โดยแบบบ่อยๆอ่ะนะครับให้มันล็อกอินให้อัตโนมัติเนี่ยมันจะใช้หลักการของหมายเลข แมค address ซึ่ง แมค address จะอยู่ใน ตัวอุปกรณ์ที่ชื่อว่า เอ็น ไอ ซี นั่นเองนะครับ อ่ะต่อมานะครับทีนี้มาดูข้อต่อมา เมื่อภาพนะครับเมื่อนำภาพนี่แหละที่อยู่ในตัวโปรแกรม PowerPoint อ่ะข้อนี้นะข้อนี้เป็นเรื่องของตัว PowerPoint นะครับ อ่าออกทั้งสามโปรแกรมนะนะครับทั้งสองสายเลยไม่ว่าจะเป็นปราบปรามหรืออำนวยการก็แล้วแต่นะครับอ่าอ่าอำนวยการแบบไหนก็แล้วแต่นะครับตัวโปรแกรมนะครับทั้งสามโปรแกรมก็ออกเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เป็น PowerPoint เวลาที่เราเอาภาพอ่าเข้ามาในตัว ในตัวพื้นที่ทำงานใน PowerPoint ของเราเนี่ยแน่นอนครับว่า สิ่งที่ตามมาเนี่ยคืออะไรครับสิ่งที่ตามมาคือภาพที่เอามาอันดับแรกเนี่ยนะครับเขาจะอยู่ล่างสุดนะครับทีนี้พอเอาภาพตัวต่อมามาวางอีกเนี่ย มันจะอยู่ข้างบนแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งเอามากี่ภาพก็แล้วแต่มันก็จะถูกทับทับทับกันไปเรื่อยๆพอเราเอาภาพสองภาพนี้มาซ้อนทับกันนะครับคิดออกไหมพอมาซ้อนทับกันภาพที่อยู่ข้างล่างเราจะมองไม่เห็นแต่ณจุดนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะเอาภาพที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมาแสดงผลให้เห็นเราต้องการที่จะดึงมันขึ้นมาอ่าอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยถามว่าเราจะทำยังไงเพื่อที่จะนำภาพที่อยู่ล่างสุดขึ้นมาไงครับมาอยู่จุดข้างบนสุดซึ่งคำสั่งในกลุ่มนี้มันจะมีอยู่สองคำสั่งใหญ่แล้วก็อีกสองคำสั่งย่อยรวมทั้งหมดเป็นสี่คำสั่งนะเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการดึงขึ้นมาข้างบนก่อนอ่าดึงขึ้นมาข้างบนโอเคไหมให้เรามองว่าตอนนี้เรามีอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับซ้อนทับกันอยู่อาจจะเป็นรูปภาพเป็นรูปร่างก็แล้วกันในที่นี้จะยกตัวอย่างเป็นรูปร่างครับมีรูปร่างอยู่ทั้งหมดสามรูปร่างวางทับกันอยู่นะครับมีสีส้มสีฟ้าสีแดงนะครับมีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลมนะครับซ้อนทับกันอยู่นะครับทีนี้ตัวถ้าเรามองจากรูปเนี่ยเราคิดว่ารูปไหนครับ รูปรูปไหนที่จะถูก import เข้ามาก่อนรูปไหนที่เกิดการสร้างขึ้นมาในงานของเราก่อน อ่ารูปที่อยู่ ข้างล่างถูกไหมครับรูปนี้ถูกสร้างขึ้นมาก่อนเป็นอันดับที่หนึ่งเพราะมันอยู่ข้างล่างสุด อ่าตัวต่อมาตัวนี้ถูกสร้างเป็นอันดับที่สองเห็นไหมครับว่ามันทับรูปที่หนึ่งอยู่นะครับและสุดท้ายครับรูปที่สามรูปวงกลมรูปที่สามเนี่ยนะครับสร้างเป็นอันดับสุดท้ายมันจึงอยู่ข้างบนสุดอ่าถ้ามันรูปใหญ่พอเรามาวางซ้อนทับกันพอดีเป๊ะเนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นรูปที่หนึ่งหรือรูปที่สองด้วยซ้ำถ้าเราขยายวงกลมออกนะนะครับเนื่องจากว่าวงกลมมันอยู่บนสุดมันจะทับตัวอื่นหมดเลยนะครับ จากนั้นจากนั้นนะครับจากนั้นนะ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราใช้คำสั่งในกลุ่มนี้ครับกลุ่มอะไรเอ่ยกลุ่มการที่จะดึงของเขาเนี่ยลงมาข้างล่างกับกลุ่มที่จะดึงเขาขึ้นมาข้างบนมันก็จะมีผลอยู่สองลักษณะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งฝั่งขึ้นข้างบนก่อนอ่าฝั่งขึ้นข้างบนเนาะโจทย์เขาบอกว่าเอาล่างสุดขึ้นมาบนสุดเดี๋ยวเรามาดูฝั่งที่เป็นคำตอบของข้อนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ โอเค มันจะมีอยู่สองคำสั่งใหญ่นะครับในการที่จะขยับอะไรบางอย่างขึ้นมานั่นก็คือขึ้นมาบนหนึ่งตำแหน่งอ่าค่อยๆขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดทีละหนึ่งตำแหน่งทีละหนึ่งตำแหน่งนั่นเองกับสองขึ้นมาบนสุดเลยจะอยู่อันดับไหนก็แล้วแต่เขาจะถูกผลักขึ้นมาอยู่ข้างบนสุดทันทียกตัวอย่างยกตัวอย่างรูปนี้ครับเรากำลังกระทำกับรูปที่หนึ่งหรือรูปสี่เหลี่ยมนะเรากำลังจะใช้คำสั่งต่อไปนี้ครับกับรูปสี่เหลี่ยมเรากำลังจะใช้คำสั่งต่อไปนี้กับรูปสี่เหลี่ยมวงอยู่ที่อยู่ข้างล่างสุดที่เป็นสีส้มนะครับอ่ะ สมมติว่าเราใช้คำสั่งที่หนึ่งครับ Bring forward bring bring forward ก็คืออะไรครับ ขยับขึ้นมา หนึ่งตำแหน่ง สังเกตว่าจากปกติเนี่ยสีส้มเป็นยังไงครับ อยู่ข้างล่างสุด จากสีส้มที่อยู่ข้างล่างสุดตอนแรกมันอยู่ตรงนี้อ่ามันขยับขึ้นมา หนึ่งตำแหน่ง สังเกตว่ามันยังอยู่ข้างล่างวงกลมอยู่ เพราะมันถูกขยับขึ้นมาแค่ หนึ่งตำแหน่งเท่านั้นอ่าเห็นไหมครับ bring forward คือขยับขึ้นมา หนึ่งตำแหน่ง แต่อีกคำสั่งหนึ่งก็คือขึ้นมาบนสุดเลย ไม่ว่าจะอยู่ลำดับไหนก็แล้วแต่ ถ้ามี to คือไปสุดนะ ถ้ามี to คือไปสุดครับ bring to front สังเกตว่าตอนแรกเนี่ยไอ้วงกลมไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันอยู่ข้างล่างสุด ทีนี้พอใช้คำสั่งอะไรครับ bring to front กลายเป็นว่ารูปสี่เหลี่ยมขึ้นมาบนสุดเลย ทับรูปอื่นๆไปหมดเลย พอนึกออกไหมดังนั้นในการขยับขึ้นมาก็จะมีอยู่ สองคำสั่งใหญ่ๆ ก็คือ bring forward ขึ้นมา หนึ่งตำแหน่ง bring to front เป็นไงครับ ขึ้นมาบนสุด และในทำนองเดียวกันครับ ที่เกี่ยวข้องกับคำสั่งลงมาข้างล่าง ถ้า send backward เป็นยังไงเอ่ย เราลองสังเกตดู send backward จากปกติที่มันเป็นวงกลมอยู่ข้างบน มันก็จะถูกผลักลงมา หนึ่งตำแหน่ง เห็นไหมครับ send backward ก็คือผลักลงมา หนึ่งตำแหน่ง อีกตัวหนึ่งครับ send to back มี to แปลว่าอะไรครับ ถ้ามี to คือสุด อาจจะบนสุดหรือล่างสุดก็แล้วแต่ แต่ข้อนี้คือการ send to back send to back ก็คืออะไรครับ ลงมาล่างสุดนั่นเองอจากรูปนี้ จากรูปวงกลมที่เคยอยู่ข้างบนสุด พอใช้คำสั่ง send to back กับรูปวงกลม เขาก็จะถูกผลักลงมาให้อยู่ข้างล่างสุดนั่นเอง โอเคเนาะ อันนั้นคำสั่งตัวนี้เป็นคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการจัดลำดับของวัตถุใน PowerPoint นะครับ จริงๆ มันก็อาจจะไม่ได้อยู่แค่ใน PowerPoint หรอก ใน Word เองก็สามารถจัดลำดับได้เช่นเดียวกันนะครับ เนาะ ดังนั้นคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการจัด layer จัดลำดับชั้นเนี่ย มันจะมีอยู่ สี่ กลุ่มไอ้สี่คำสั่งหลักๆ นั่นก็คืออะไรครับ bring forward ขึ้น หนึ่ง นะครับ bring to อ่า bring to front ขึ้นสุดนะครับ ตัวต่อมานะครับ send backward ก็คือลง หนึ่ง นะครับ แล้วก็ send to back เนี่ยก็คืออะไรครับ ลงสุดเท่านั้นเองนะครับ มีทั้งหมด สี่คำสั่ง ซึ่งข้อนี้เขาบอกว่าภาพที่อยู่ล่างสุดขึ้นมาบนสุด ควรใช้คำสั่งใดก็ต้องเป็นอะไรครับ bring to front ครับ ก็คือขึ้นมาบนสุดเลยนะครับ จริงๆ ข้อนี้ keyword สำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นมาอะไรเอ่ย ขึ้นมาบนสุดตัวนี้นะ keyword อยู่แค่ตรงนี้เอง ขึ้นมาบนสุด ไม่ว่าไอ้ตัวนี้จะอยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ไม่ต้องล่างสุดก็ได้ อยู่ตำแหน่งที่ ยี่สิบ ที่ สามสิบ สมมติว่ามันซ้อนกันเป็นร้อย layer เนาะ อยู่ตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ ถ้าใช้คำสั่งตัว bring to front เนี่ย มันจะต้องขึ้นมาบนสุด เพราะโจทย์ต้องการให้ขึ้นมาอยู่ข้างบนที่สุด เราจะต้องใช้อะไรครับ bring to front เท่านั้นเอง อยู่อันดับไหนก็แล้วแต่ อาจจะไม่จำเป็นต้องอยู่ล่างสุดก็ได้นะครับ เนาะ อ่า ข้อต่อมานะครับ การเซฟไฟล์ Excel ครับเป็นนามสกุลอะไรทำให้มีขนาดไฟล์ที่เล็กที่สุดนะครับการเซฟไฟล์เป็นนามสกุลอะไรครับที่จะมีขนาดเล็กที่สุดอ่ะข้อนี้เรามาดูกันนะครับ โดยปกติแล้วโดยปกติพื้นฐานนะครับของตัว Excel เนี่ยนามสกุลของเขาจะเป็นอะไรครับ <coughs> นามสกุลของ Excel ก็จะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ ธรรมดาถูกไหมครับตัวนี้คือนามสกุลพื้นฐานของตัว Excel เวลาที่เราเซฟนะครับตัวที่มี X ตัวนี้นะครับหมายถึงตัวไม่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับตัวนี้นะ เวอร์ชั่นใหม่นะครับแต่ถ้าตัวที่ไม่มี X ก็คือตัวเวอร์ชั่นเก่าก็ไม่ได้ผิดนะก็ถือว่าเป็นนามสกุลตัว Excel เหมือนกันนะครับตัวนี้อ่ะทีนี้ข้อนี้เขาไม่ได้ถามตัวนี้ครับเขาถามว่าแล้วตัว Excel ตัวนี้ครับถ้าเราต้องการที่จะเซฟเขาเนี่ยให้มีขนาดไฟล์ที่เล็กที่สุดเราจะต้องเป็นเซฟเป็นนามสกุลอะไรซึ่งข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยอ่ะข้อนี้ตอบข้อ นี่ครับตอบข้อสุดท้ายตัวนี้ เอ็กซ์ แอล เอส แล้วก็ลงท้ายด้วย B นะครับ B คืออะไรจริงๆ B มาจากคำว่า binary ครับเขาจะทำวิธีการที่จะลดขนาดไฟล์นะครับให้เล็กที่สุดแต่มันก็จะมีข้อเสียอยู่นะนะครับบางฟังก์ชันบางคุณสมบัติเนี่ย อาจจะไม่ได้ครบถ้วนนะครับแต่ค่อนข้างที่จะครบนะแต่ปัจจุบันค่อนข้างที่จะมีคุณสมบัติที่สำคัญสำคัญครบเนาะแต่ว่าการที่จะ import มันไปใช้กับงานอื่นๆเนี่ยอาจจะได้คุณสมบัติไม่ครบแต่ถ้าเอากลับมาเปิดในตัว Excel เหมือนเดิมก็ยังครบเหมือนเดิมแถมขนาดไฟล์เรายังมีขนาดที่เล็กลงไปด้วยนั่นเองนะครับวิธีการเซฟก็ ก็เหมือนการเซฟทั่วๆไปครับเหมือนการเซฟ Excel ทั่วๆไปเลยนะครับนั่นก็คืออะไรครับไปที่ไฟล์นะครับไปที่ Save As แล้วเลือก Save Type ให้เป็นอะไรครับเป็น เอ็กซ์ แอล เอส บี เท่านั้นเองครับ Excel Binary Workbook นั่นเองนะครับตัวนี้จะมีขนาดไฟล์ที่เล็กที่สุดอ่ะพอมันมีขนาดไฟล์ที่เล็กแล้วแล้วไฟล์อะไรมีขนาดใหญ่อ่ะเราลองมาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะทีนี้เนี่ย ในบางกรณีเราอาจจะเคยเห็นตัวหนึ่งครับที่ไฟล์ ซี เอส วี เราเคยเห็นไหมไฟล์ ซี เอส วี ตัวนี้จริงๆมันเซฟจากไฟล์ Excel นี่แหละมันเป็นอีกไฟล์หนึ่งของตัวโปรแกรม Microsoft Excel ครับซึ่งมันสามารถเซฟได้ครับโดยปกติจะเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ ถูกไหมครับแต่ทีนี้พอเป็นตัว ซี เอส วี เนี่ยขนาดไฟล์มันจะใหญ่ใหญ่มากๆนะครับ มันจะเก็บข้อมูลได้ค่อนข้างเยอะกว่าไฟล์แบบแบบนี้นะครับ มันเก็บได้มากขนาดไหนคือมันเก็บได้มากกว่าหนึ่งล้านแถวได้นะครับแต่ถ้าเราเซฟเป็น เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ เนี่ยมันอาจจะไม่ถึงหนึ่งล้านแถว ถ้าเราต้องการเซฟข้อมูลที่มีขนาดเยอะขนาดนี้เราอาจจะต้อง เปลี่ยนรูปแบบแทนที่จะเป็นนามสกุล .xls เนี่ยเราอาจจะต้องเป็น ซี เอส วี แทนประมาณนั้นแต่ว่าขนาดไฟล์เนี่ยก็จะใหญ่ตามไปด้วยนะนะครับสำหรับข้อนี้ อ่ะข้อต่อมานะครับ ข้อใดครับกล่าวถึงการหลอกลวงแบบ phishing ได้ถูกต้องนะครับ จริงๆ phishing เนี่ยมันก็คือการตกปลานั่นแหละ การตกปลาเราก็ต้องมีอะไรครับ มีเหยื่อไปล่อถูกไหมครับ การตกปลาก็ต้องมีเหยื่อไปล่อพอเรามีเหยื่อไปล่อแล้วเนี่ยนะครับ อ่าเป็นยังไงเอ่ย เราก็จะต้องสร้างเหยื่อ อ่าเหยื่ออาจจะเป็นเหยื่อปลอมก็ได้นะครับ ก็เหมือนเราตกปลาจริงๆแหละอาจจะเป็นเหยื่อจริงหรือเหยื่อปลอมก็แล้วแต่นะครับ เหยื่อตัวนั้นก็จะต้องสร้างให้มันสมจริงที่สุดเพื่ออะไรครับ เพื่อหลอกให้เราเนี่ยกรอกข้อมูลจริงมาหาผู้ที่สร้างเว็บนั้นขึ้นมานะครับ เอาง่ายๆคือ สร้างเว็บไซต์ปลอมขึ้นมา ให้ดูเหมือนของจริงที่สุด เป้าหมายหลักคืออะไรครับ เพื่อขโมยข้อมูลล้วนๆครับ เป้าหมายหลักก็คือเพื่อขโมยอะไรครับ ข้อมูลผู้อื่นล้วนๆเลยนะครับ โดย เราอาจจะเป็นคนคลิกเองหรือไม่คลิกก็ได้ เขาอาจจะส่งลิงก์มาให้ เราคลิกปุ๊บ ตอนที่เราคลิกลิงก์เนี่ยมันอาจจะยังไม่บาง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 กรณีเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ได้ข้อมูลเราไป แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหลงเชื่อแล้วกรอกข้อมูลลงไปเนี่ย เมื่อนั้นเนี่ยนะครับ ข้อมูลในส่วนนี้ก็จะถูกเขาเอาไปได้ แล้วก็เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับ อาจจะทำให้เกิดการสูญเสียทรัพย์สินได้นะครับสำหรับตัวนี้เรียกว่าการ phishing ซึ่งการ phishing ก็จะมีหลายรูปแบบนะครับ ขึ้นอยู่กับรูปแบบอะไรบ้างนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้เขาถามว่าข้อใดกล่าวถึงการ phishing ได้ถูกต้อง อันนี้จึงตอบข้อนี้นะนะครับ อันสุดท้ายเลยนะครับ เป็นการสร้างเว็บไซต์ครับเลียนแบบธนาคารเพื่อหลอกให้ผู้ใช้เนี่ยกรอกรหัสเข้าไป อันนี้คือหลักการทำงานของ phishing ก็คือมีอะไรบางอย่างมาเป็นเหยื่อล่อ ซึ่งก็คือเว็บไซต์ปลอมตัวนี้ แล้วรอบเสร็จเราต้องได้อะไรบางอย่าง อันนี้เราเราสมมุติว่าเราเป็นเป็นผู้ตกปลาเป็นคนไม่ดีอ่ะสมมุติว่าเราเป็นคนไม่ดี เราจะต้องสร้างเหยื่อขึ้นมาอ่ะเหยื่อที่ว่านั้นอาจจะเป็นเว็บไซต์ เป็นแอปพลิเคชัน เป็นลิงก์อะไรก็แล้วแต่เมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บ เราจะต้องกรอกข้อมูลนะฮะสิ่งที่เราได้มาปลาที่เราได้ ปลาที่เราได้อาจจะเป็นรหัสบัตร ปลาที่เราได้อาจจะเป็นเลขประชาชน ปลาที่เราได้อาจจะเป็นข้อมูลสำคัญสำคัญทางการเงิน หรือส่วนตัวของบุคคลคนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะนี้นะครับเรียกว่าการตกปลาครับหรือการ phishing นั่นเองนะครับ โอเคครับ ข้อต่อมานะครับ ข้อต่อมาบอกว่า ถ้า เอ หนึ่ง มีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับชื่ออยู่ เอ สอง มีนามสกุลอยู่ หากจะเอาชื่อและนามสกุลมารวมกันในช่อง เอ สาม ต้องเขียนสูตรว่าอย่างไรนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นการใช้ฟังก์ชันนะนะครับ เคยพูดไปแล้วว่าเฮ้ยระหว่างฟังก์ชันกับสูตรต่างกันยังไง ตัวนี้ก็เคยพูดไปแล้วนะอ่ะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับ เอ หนึ่ง เก็บคำว่า name อยู่ เอ สอง เก็บ last name หรือนามสกุลอยู่ ทีนี้ในช่อง เอ สาม เนี่ยมันจะต้องได้ข้อความนี้โผล่เข้ามาครับ name แล้วก็ last name เราจะต้องเขียนสูตรว่าอย่างไร ซึ่งข้อนี้ตอบข้อนี้ครับ ตอบข้อที่สามตัวนี้นะ ตอบข้อที่สามตัวนี้ เท่ากับ เอ หนึ่ง แล้วก็เครื่องหมายอะไรครับ and เอ สอง นั่นเอง เอามาต่อกันนะครับ จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้แบบรูปนี้นะนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้ ถ้าลองมาเขียนต่อกันอย่างนี้ตรงๆนะครับ แน่นอนว่าเฮ้ยมันคือการเอาชื่อกับนามสกุลมาต่อกันและถูกต้อง แต่มันจะไม่เกิดช่องว่างครับ นี่ครับ มันจะติดกันไปเลยนะ มันจะไม่เกิดช่องว่างตัวนี้เกิดขึ้นมานะครับ มันจะไม่เกิดช่องว่างตัวนี้ ถ้าเราต้องการช่องว่างระหว่างข้อความระหว่างชื่อและนามสกุลเนี่ย เราจะต้องเพิ่มเครื่องหมายตัวนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้เห็นไหม นี่ ไอ้เครื่องหมายตัวนี้ครับ ไอ้เครื่องหมายคำพูดตัวนี้ครอบอยู่เนี่ย มันคือครอบช่องว่างนะ ที่เรามองไม่เห็นคือสั่งให้มันแสดงช่องว่าง ถ้าไอ้ตัวนี้กว้างเท่าไหร่ ช่องว่างก็จะกว้างเท่านั้น เราสามารถเคาะตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้ and เหมือนเดิมครับ เอ หนึ่ง and ช่องว่าง and ก็คือเอาสามอย่างมาต่อกัน พอมองภาพออกมานะครับ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้จากคำสั่งนี้นะ อันนี้เอาอันนี้เพิ่มเติมเนาะ กรณีที่เราต้องการช่องว่างนะครับ อันดับที่หนึ่งคือเอา เอ หนึ่ง ครับ อ่า เอา เอ หนึ่ง นะ เอา เอ สอง แล้วก็เอาวงกลม เอ้ย ไม่ใช่เอาวงกลม เอาช่องว่างนะครับ เอาสามส่วนนี้มาต่อกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นชื่อนะครับ อ่า ช่องว่าง แล้วก็อะไรครับ นามสกุล อ่า อย่างนี้ แต่นะครับ แต่ถ้าเราไม่เขียนอย่างนี้ มันจะได้ยังไงครับ แต่ถ้าเราไม่มีตัวนี้โผล่เข้ามา ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น name แล้วก็ l name อย่างนี้เลยครับ last name ต่อกันอย่างนี้เลย ไม่มีช่องว่างเกิดขึ้นนั่นเอง โอเคไหมนะครับ ถ้าเราต้องการช่องว่างเราต้องใส่เครื่องหมายคำพูดครอบตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ